มาดูชุดที่14ครับ ข้อแรกนี่เธอใช้วิธีตรงก็คือเอา36คูณเปอร์เซ็นต์คูณ38คูณเปอร์เซ็นต์40คูณเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม หรือถ้าใช้วิธีเส้นจำนวนของพี่ก็ทำไงครับ ลากเส้นจำนวนขึ้นมาปั๊บ36 38 40ใครคือตัวหลักครับตัวหลักคือ40ถูกไหมมีเยอะ งั้นเราจะมองว่า38กับ36เป็นตัวที่ดึงค่าเฉลี่ยย้อนหลังลงมา อันนี้มันห่างเท่าไหร่ครับ3เราดูทีละตัวนะ38กับ40ห่าง2หน่วยแบ่งเป็น100ช่องช่องละ ตรงนี้ช่องละ 0.02 ถูกไหม เขา2หน่วยแบ่งเป็น100ช่อง โดน38ดึงมา 0.3% ก็ดึงมาแค่ คือถ้า 1% ก็คือ 0.02 ถ้า 0.3% ก็คือ โดนดึงมาแล้ว 0.006 ถูกไหมครับ ถัดมา36ดึงมาบ้าง36มันห่างจาก44ช่องแปลว่าช่องละเท่าไหร่ครับ ช่องละ 0.04 ถูกไหมโดนดึงมาทั้งหมด 0.1 ช่อง ก็ว่าโดนดึงมาอีกเท่าไหร่ครับ 0.004 สรุปแล้ว40โดนดึงย้อนกลับมา 0.006 บวกกับ 0.004 ถูกไหม ก็คือเหลือ 39.99 นั่นเอง ตอบข้อนี้เลย งั้นถ้ามองวิธีนี้นะแทบจะไม่ต้องตั้งทดเลยมองด้วยตาเปล่าก็เห็นถูกไหมเพราะตรงนี้เราคิดในใจได้ เข้าใจวิธีนี้ไหมครับ วิธีนี้พิสูจน์มาจากวิธีตรงนั่นแหละแต่จัดรูปสมการเท่านั้นเอง ถัดมาข้อ17เช่นเดียวกันเลยนะครับมี 19.99 20.99 ถ้าเรามองอันนี้เป็น20อันนี้เป็น21อันนี้เป็น22เนี่ย ก็จะง่ายเลยใช่ไหมครับเนาะเราก็ดูหลักการเดิมเลยอ่ะลากเส้นจำนวนขึ้นมาปั๊บ มี20 21 22ตัวหลักคือ20ถูกไหมครับโดน21ดึงไปทางขวาช่องละ 0.01 ถูกไหมโดน1ถูกไหมโดนดึงไปกี่ช่อง 0.26 ช่องก็คือดึงไป 0.0026 ถูกไหม ถัดมาโดน22ดึงไปตรงนี้ช่องละ 0.02 ถูกไหมเพราะมันห่าง2ละ ห่างจาก20อยู่2หน่วยโดนดึงไปทั้งหมด 8.86 ช่องช่องละ 0.02 แต่ต้องโดนดึงไปทั้งหมด 0.17 อะไรสักอย่าง ตรงนี้คูณ2นี่เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ 1772สรุปแล้ว20ต้องโดนดึงไปทั้งหมดบวกไปด้วย 0.0026 บวก 0.1772 ไม่ต้องไปซีเรียสครับประมาณ 18แถวๆนั้นเนาะ เห็นไหมเราก็หลีกเลี่ยงการคิดเลขก้อนใหญ่ๆได้เนาะเรามาคิดแบบเส้นจำนวนแทน วิธีนี้เข้าใจง่ายนะ เพราะเราหาตัวหลักเจอตัวที่มีเยอะๆแล้วตัวที่มีน้อยก็เป็นตัวดึงค่าเฉลี่ยไป ถัดมาข้อ 18 ข้อใดกล่าวถูกต้อง ความยาวคลื่นของสเปกตรัมของธาตุเป็นค่าเฉพาะใช้ระบุชนิดธาตุได้ เพราะว่าระดับพลังงานแต่ละอะตอมธาตุเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหมมันขึ้นอยู่กับแรงดึงดูดของนิวเคลียสที่มีโปรตอนอยู่เนี่ยมันก็ใช้ระบุธาตุได้จริงๆนะมันมีเครื่องมือที่พวกเขาเรียกว่าสเปกโตรสโคปีอะครับ ที่ใช้วิเคราะห์ธาตุจากสเปกตรัมนะอุปกรณ์ตอนนี้จะได้เรียนในเคมีวิเคราะห์ ตอนปี 2นะแต่ได้เรียนแน่นอน ตามนุษย์มองเห็นแสงช่วงความถี่เท่าไหร่จริงๆตรงนี้เราไม่รู้เรามันจำไม่ได้แต่เราจำได้ว่ามองเห็นช่วง400จริงๆข้อนี้เธอได้คำตอบแล้วเธอก็ข้ามได้เลยนะแต่พี่ทำให้ดู400นาโนเมตรเนี่ยก็คือ4คูณ10กำลังลบ7ใช่ไหมครับอยากรู้ความถี่ก็เอาความเร็วแสงมาหาร หารออกมาแล้วจะได้เป็น 1.33 คูณ10กำลัง14ถูกไหม ประมาณนี้ป่ะ เอา8ขึ้นไปเป็น15กำลัง15นี่คือช่วงที่ความถี่สูงถูกไหมเสร็จแล้วถ้าเกิดเราเอาช่วงสีแดงมาคิดบ้าง7คูณ10กำลังลบ7หาร3คูณ10กำลังลบกำลัง8มันจะได้เท่ากับ 2.33 ถูกไหมครับ7หาร3เนี่ย คูณ10กำลัง15นี่คือความถี่ ที่มนุษย์มองเห็น เฮ้ย C เท่ากับ lambda F F เท่ากับ C ผิดขอโทษเขียนผิดหมดเลย F เท่ากับ C ส่วน lambda มันต้องตั้งใหม่ครับก็คือเอา3คูณ10กำลัง8หารด้วย4คูณ10กำลังลบ7อีกอันหนึ่งก็เอา3คูณ10กำลัง8หารด้วย7คูณ10กำลังลบ7ถูกไหมครับมันต้องอย่างนี้สิเนาะเราขึ้นมาข้างบน กลายเป็น4ส่วน3ส่วน4ก็คือ 7.5 คูณ10กำลัง14กับ3ส่วน7ก็คือ 4.2 คูณ10กำลัง14นี่คือความถี่ที่มนุษย์มองเห็นถูกไหมเราไม่ต้องไปจำเราจำช่วงแสงสีแดงกับสีม่วงแล้วมาหารเองในใจได้ นะครับถัดมาข้อ3อะตอมที่มี4ระดับพลังงานจะสามารถให้สเปกตรัมได้กี่เส้น จริงๆได้ทั้งหมดกี่เส้นที่มากสุด4เลือก2อะครับเพราะว่าการเกิดสเปกตรัมเกิดจาก2ระดับพลังงานถูกไหม เคลื่อนลงมานะจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง4เลือก2ได้เท่าไหร่ครับ4แฟกหาร2แฟก2แฟก ก็6ต้องได้ทั้งหมด6เส้นแต่จะมองเห็นกี่เส้นเราไม่รู้นะเพราะอาจจะไปตกในช่วง UV หรืออินฟราเรดก็ได้ถูกไหมครับงั้นก็ได้ทั้งหมด6เส้นแต่มองเห็นกี่เส้นก็ไม่รู้ ข้อ4ระดับพลังงานที่อยู่ห่างไกลออกไปจะชิดกันมากขึ้นถูกไหมครับ ทันนะ ถัดมาข้อ19 เมื่อนำ copper มาเผาให้เปลวไฟสีแกมฟ้าเพราะอะไรอันนี้เพิ่งทำไปเมื่อตะกี้นะคุณเนาะ เพราะว่าอิเล็กตรอนได้รับพลังงานแล้วคายพลังงานออกมาในรูปของแสงตอบข้อ2ต่อมาข้อ20เปลวไฟทำหน้าที่อะไรครับเปลวไฟมันเป็นคล้ายๆเป็น energy source ถูกไหมเป็นแหล่งพลังงานมันก็ต้องทำหน้าที่กระตุ้นอิเล็กตรอนให้ไปอยู่ในชั้นบนๆใช่ไหมครับ ก็น่าจะตอบข้อ4ทำให้เกิดโซเดียมไอออนและทำให้อิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่ำๆมีพลังงานสูงขึ้นพอมันสูงขึ้นปั๊บเดี๋ยวขามันลงมามันจะสูงขึ้นตลอดไม่ได้มันต้องมีการคายออกมาบ้าง คายออกมาเป็นแสงแล้วก็ลงมาอยู่ชั้นต่ำเดี๋ยวก็โดนกระตุ้นขึ้นไปข้างบนใหม่ แล้วก็คายสเปกตรัมออกมาแล้วก็ลงมาวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับตอบข้อ4อ่ะชุดนี้เสร็จแล้วชุดถัดไปครับ ชุดที่15ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตรงนี้ครับข้อ1พูดถึงของทอมสันถูกไหม หรือของโกลสไตน์ก็ได้เพราะว่ามันมี2ขั้วเลยอนุภาคบวกต้องวิ่งเข้าหาขั้วลบถูกไหม ซึ่งขั้วลบคือขั้วแคโทดงั้นตรงนี้มันสลับกัน มันพูดสลับกันอยู่ นะครับก็เลยผิดไป อะตอมประกอบด้วยที่ว่างเป็นส่วนใหญ่มีนิวเคลียสเป็นศูนย์กลางมีอิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆและห่างออกมามากๆที่ห่างออกมากๆเหรอ ถ้าอยู่ในระดับพลังงาน n เท่ากับ1หรือชั้น K อ่ะมันก็ยังไม่ห่างมากใช่ไหมครับตรงนี้ก็อาจจะดูก่อนถ้าไม่มีข้อไหนถูกค่อยมาเลือกข้อนี้ ข้อ3การศึกษาสีของสเปกตรัมเปล่งออกมาจากธาตุจะเห็นชัดเจนเมื่อใช้แผ่นเกรตติ้งช่วย ข้อนี้ถูกกว่า นะเคยส่องแผ่นเกรตติ้งไหมครับเวลาส่องเธออย่าไปส่องตรงๆนะเธอต้องดูเอียงๆมองไปด้านข้างๆแล้วมันจะเห็นเป็นเส้นๆถ้าปิดไฟ ข้อ4ธาตุ1 1จะเปล่งแสงออกมาเพียงสีเดียว จริงๆมันได้สเปกตรัมหลายสีนะ ใช่ไหมครับบางธาตุอาจจะมีสเปกตรัมได้มากกว่า1เส้นก็ได้ที่มองเห็นนะครับ ถัดมาข้อ22ข้อ22เขาให้ IE มา บอกได้ไหมก็ตรงนี้กระโดดใช่ไหมครับแปลว่าอยู่หมู่อะไรชัวร์ดึงง่ายๆ3ตัวแล้วดึงยากแปลว่าหมู่3คาบ4หมู่3คือ2 8 18 3เท่ากับ31งั้นเลขอะตอม6 31เลขมวล63จับลบกันครับ32ถูกไหม มันจะเป็นอย่างนี้ถัดมาข้อ23เลื่อนลงมานิดนึง สเปกตรัมต้องเกิดจากการเคลื่อนลงใช่ไหมงั้นต้องเอากอไก่งองูจอจานมาตอบก็ตอบแค่กอไก่งองูจอจานให้เรียงลำดับจากความยาวคลื่นสั้นไปคลื่นยาวคือพลังงานมากไปพลังงานน้อยถูกไหมพลังงานมากคือจององูกอไก่แล้วก็จอจานตอบข้อ2นะครับถัดมาข้อ24ข้อนี้มีปัญหากันไหมครับ ที่พี่ถามนี้เพราะว่าโจทย์มันยาวไงเด็กๆส่วนใหญ่แพ้โจทย์ยาวพอเจอโจทย์ยาวปุ๊บอ่อยถอยเลยขี้เกียจอ่านใช่ไหมเขาบอกว่า ประโยชน์สำคัญตรงนี้ครับสรุปเห็นไหมสรุปนี่เราต้องอ่านสรุปภายหลังตรงกับการเปลี่ยนแปลงจากระดับพลังงานชั้นสูงมาอยู่ที่ชั้น L ชั้น L คือชั้นที่2ถูกไหมเริ่มจากชั้น K แปลว่าข้อนี้ถ้าเกิดจะวาดรูปนะจะวาดออกมาในรูปแบบยังไงครับ สมมติมีหลายๆชั้นอย่างนี้ ตรงนี้เป็นชั้น L นะ M N O P นะครับ มันต้องมีการเคลื่อนที่ลงมาประมาณนี้นึกออกไหมครับ M มา L N มา L O มา L P มา L อะไรประมาณนี้ นึกออกไหมครับมันน่าจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ทีนี้เธอดู พลังงานน้อยๆเนี่ยมันน่าจะเป็น เนี่ย M มา L คือนี้แน่ๆถูกไหมครับอันนี้เนี่ยเป็น M ไป L แต่มา N ไป L M N O ไป L P ไป L นี่มันน่าจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ เพราะพลังงานมันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเส้นมันก็ต้องยาวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเนาะ พอรู้งี้ปุ๊บอ๋อเขาถามถ้า O มา M อ่ะ เธอรู้ O มา L รู้ M มา L งี้ถ้า O มา M เธอรู้ไหม รู้ใช่ไหมครับเพราะเธอรู้สองอย่างนี้นี่ O มา L M มา L เธอรู้ละ อยากรู้ O มา M เธอก็จับสองอันนี้ลบกัน จะได้ 1.5 คูณเท่าไหร่ 1.55 พอดีเลยข้อ3เลยจริงๆแค่ลบเลข คู่เดียวเสร็จแล้วแต่ถ้าเราไม่เข้าใจแผนภาพจบเลยครับ ถัดมาข้อ25ไฟถนนเป็นไฟโซเดียมใช่ไหมเขาบอกใช้เวลาเปล่งแสง 3-5 นาทีจะบอกอะไรมาก็ช่างเขาแสงที่เปล่งออกมาการเปล่งแสงก็น่าจะเกิดจากการคายพลังงานของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นข้อ 2ถูกไหมอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จากระดับพลังงาน1ไปยังระดับพลังงานที่ต่ำกว่ามันก็เลยคายสเปกตรัมออกมาเป็นรูปของแสงแต่จะเป็นแสงสีอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่หลอดโซเดียมตามทางด่วนจะเป็นสีเหลืองถูกไหม นึกภาพใช่ไหมครับขับรถตอนกลางคืนนั่งรถเนี่ยมองไปไฟตามทางจะเป็นไฟเหลืองๆส้มๆนั่นเขาเรียกว่าไฟโซเดียมนะครับ ชุดต่อไปครับชุดต่อไปให้อีก8 นาทีนะครับ เรื่องนี้ถ้าอ่านรอบคอบนะครับก็ทำได้แน่นอนนะปัญหาคืออ่านแล้วเก็บได้ไม่หมดในสิ่งที่โจทย์ให้มาดูข้อ26ก่อนนะ ข้อ26นะครับ เขาให้พลังงานมาเห็นไหมพลังงานบรรทัดแรกนี่ A คือการระเหิดถูกไหมครับ เนาะ ระเหิดก็คือเท่ากับ บวก A ถูกไหมเพราะมันเป็นการดูด อันที่สองคือ solid กลายเป็น aqueous เนี่ยมันรวมหลายอย่างนะ งั้นอันนี้คือตั้งแต่ระเหิดนะครับบวก IE 1บวก IE 2บวก IE 3แล้วก็บวก hydration เลยนะ เท่ากับ B แต่ไฮเดรชันเป็นคายใช่ไหมไฮเดรชันต้องเป็นลบถูกไหมครับนี่ให้จะเป็น B ละส่วน C เนี่ย อันนี้คือไฮเดรชันถูกไหม ไฮเดรชัน เท่ากับ C เลย มันเป็นคายอยู่แล้วใช่ไหมครับเรากำหนดให้มันเป็นลบตรงนี้ งั้นเขาอยากหา IE ที่1 2 3ก็คือต้องการหาวงเล็บเนี้ย เราก็ย้ายไฮเดรชันไปบวกถูกไหม ไฮเดรชันคือ C ถูกไหมตัวนี้คือ C ย้ายไปบวก A เป็นบวกย้ายไปลบก็เป็นต้องเป็น B บวก C ลบ A ถูกไหมครับตอบข้อ3ถัดมาข้อ27เธอก็ดูการกระโดดนะมันจะเป็นอย่างนี้พอดีเลย ใช่ไหมมันจะเป็นเฉียงเฉียงพอดีสวยงาม ก็ดูนั่งบวกลบเลขเช็คเลขเฉยๆ นะโบเรเลียมบวก 2.66 ก็คือ2เทอมนี้ถูกไหม 0.9 บวก 1.76 จะกลายเป็นเสียไป2อิเล็กตรอนข้อนี้ได้ ข้อนี้ถูกอ่ะเขาถามข้อใดผิดโบรอนบวกเท่านี้แต่โบรอนบวกเดียวแปลว่าต้องดึงตัวที่2และ3ถูกไหมครับ ตัวที่2และ3คือ2ตัวนี้บวกกันได้ 6.09 อ้าวถูกอีก ข้อ3คาร์บอนบวกแปลว่าดึงกี่ตัวดึง3ตัวหลังเนี่ยก็ต้อง3ตัวนี้ถูกไหม บวกกันแล้วเนี่ยมัน 10.84 มันคือมันแค่2ตัวนี้ถูกไหมแปลว่ามันลืมตัวนี้แปลว่าข้อนี้ผิด มันลืมเทอมนี้ไปเห็นไหมมันเอาแค่ 4.62 บวกกับ 6.22 ต่อมา n บวก 8.84 แล้วเสียไป3อิเล็กตรอน ก็คือเทอมนี้ถูกไหมครับ เทอมนี้มันได้ 8.84 พอดีถูกแปลว่าข้อ3ข้อนี้ผิด ข้อนี้ได้นะก็แค่เช็คเลขธรรมดา ถัดมา ข้อต่อมาใช้ตารางเดิม ข้อ28เขาบอกว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะตอนนี้แก้ไปไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องเบอริเลียมหมู่เดียวกับแมกนีเซียมเฮ้ยมันถูกอยู่แล้วไม่ต้องดูตารางเลย โบรอนมีพลังงานเฉลี่ยใน n เท่ากับ1น้อยกว่า n เท่ากับ2เราก็ต้องแบ่งตรงนี้ก่อนปั๊บ n เท่ากับ1คือตรงนี้ถูกไหมเธอไม่ต้องจับมาเฉลี่ยกันนะ เพราะเวลาเขานิยมทำเขาดูคือเฉลี่ยกันมันช้าเธอดูดิสุดท้ายแล้วเธอเอามาเฉลี่ยกันนะ แล้วเธอเอาทั้งชั้นเนี่ย8ตัวมาเฉลี่ยกันนะแล้วจับลบกันนะ ปวดหัวจะยุ่งยากเธอแค่เอาสองนี้ลบกัน สองตัวที่กระโดดเนี่ยค่าที่กระโดดข้ามชั้นเนี่ยจับลบกันก็พอได้แล้วคำตอบแล้วจับลบกันได้ประมาณ 21.34 พอดีโอเคข้อ3คาร์บอนบวก 3.44 3.44 คือ2เทอมนี้
N1 นี่คือจากข้างนอกเข้ามา
N1 คือฝั่งเนี้ยฝั่งนอก IE 1คือ N เอ้ยไม่ใช่สิ N1 ต้องอยู่ในสุดถูกไหมครับ งั้นดูใหม่ N1 เบอริเลียม N1 คือข้างในถูกไหม N1 คืออันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวเดิมนี่ เพราะนี่คือ N1
มันต้องมากกว่า
ต้องมากกว่า มีพลังงานเฉลี่ยใน N1 บ้า N1 ต้องน้อยกว่าดิ ก็ระดับพลังงานอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือ n เท่ากับ1อันนี้คือ n เท่ากับ2ใครพลังงานสูงกว่า n 2สูงกว่าก็ n 1ต้องน้อยกว่า n 2
โอเคครับ
ถัดมาข้อ4 n 2น้อยกว่า n 1ข้อนี้ก็ผิดเนาะ ใช่ไหมครับ n 2จะน้อยกว่า n 1ได้ไง n 2ต้องมีพลังงานที่มากกว่านะครับ ถัดมาข้อนี้จริงๆข้อนี้ก็ไม่ถูกนะ เพราะว่ามันต้องกี่อิเล็กตรอน ต้อง2อิเล็กตรอนใช่ไหม ก็ได้ไป2ข้อ ถัดมา ข้อ29ข้อไหนถูกต้อง ข้อไหนถูกครับ ข้อ4เพราะว่าบางทีมันซ้ำกันได้ไง มันอาจจะบังเอิญมาซ้ำกันได้ ข้อ1ไม่ถูกเพราะว่าถ้ามี4เส้นก็อาจจะไม่ได้มี4ระดับก็ได้ถูกไหมครับ ก็ มีอิเล็กตรอนมากกว่าขอสเปกตรัมของที่ช่วงที่มองเห็น ก็จะต้องมากกว่าขอไม่จำเป็นมีสเปกตรัมมีอิเล็กตรอนมากกว่าอาจจะไปตกช่วงที่มองไม่เห็นซะเยอะก็ได้ถูกไหมครับข้อ3จำนวนระดับพลังงานอิเล็กตรอนในธาตุต่างๆจะเพิ่มขึ้นตามเลขอะตอม ถ้าอยู่ในคาบเดียวกัน ระดับพลังงานเท่ากัน เลขอะตอมเพิ่มขึ้น ชั้นอิเล็กตรอนไม่เห็นเพิ่มขึ้นเลยก็ยกเว้นในคาบเดียวกันถูกไหมไม่จำเป็นต้องเป็นถูกเสมอไป ต่อมาข้อ30แบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอข้อใดผิด ใช้อธิบาย อะตอมที่มีหลายอิเล็กตรอนได้แต่มันไม่ได้มันไม่ดีอ่ะมันอธิบายไฮโดรเจนได้ชัดเจนเลยนะแต่ถ้าเกิดหลายๆอิเล็กตรอนอธิบายได้ไม่ชัดส่วนข้ออื่นเนี่ยถูกหมดเลย ไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนได้ คือถ้าเราจะทราบตำแหน่งเราจะไม่ทราบความเร็วที่แน่นอนแต่ถ้าเราจะทราบความเร็วเราก็จะไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนเนาะ ระดับพลังงานต่างๆคือที่อยู่ของอิเล็กตรอนถูกครับ แบบจำลองพิสูจน์ด้วยจาก กลศาสตร์ควอนตัมก็ถูกอีกอยู่ดี ถัดมาข้อ31ข้อนี้ก็ step เดิมเลยครับเธอต้องแปลมาเป็นพลังงานก่อนอันนี้คือ ระเหิดถูกไหม ระเหิดไปเท่ากับบวก136อันนี้ IE 1เท่ากับบวก738เธอต้องใส่เครื่องหมายด้วยนะ ต่อมาอันนี้คือ อะไรครับ IE 1บวก IE 2เพราะดึงมา2ตัวเลยไหม แล้วก็ยังเปลี่ยนเป็น aqueous ด้วย ลบ hydration ต้องลบนะเพราะ hydration เป็นคายเท่ากับบวก368ทันพี่ไหมครับ คนนี้เป็นบวกเพราะว่าดูดไงดูดเป็นบวกคายเป็นลบก็แปลว่าอันนี้คือ hydration ถูกไหมดูจาก อันนี้ aqueous เห็นไหม hydration เท่ากับลบ1820แล้วเธอก็แก้สมการที่เขาให้มา นี่คือวิธีการทำง่ายไหมเธอ เขียนออกมาชัดๆ เขาต้องการหา IE 2ใช่ไหมครับ งั้นเอาสมการที่3มาใช้ IE 2ก็จะเท่ากับอะไรครับ บวก368ลบด้วย hydration ถูกไหมครับ ทีนี้ลบย้ายมาบวกใช่ไหม hydration มันต้อง ติดลบใช่ไหมครับ มันต้องเอาไปบวกเป็น1820ถูกไหมโอ้ไม่ต้องก็ได้งั้นตรงนี้ต้องเป็นบวก เพราะเราให้ hydration เป็นลบตรงนี้ต้องใส่บวกนะ ย้ายเป็นลบลบกับลบกลายเป็นบวก แล้ว IE 1ก็ย้ายมาลบ738ตรงนี้ต้องอย่าสับสนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้พลังงานตรงนี้เป็นลบแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็แค่จับมารวมกัน แล้วเครื่องหมายมันฟ้องอยู่ในค่ามันเองถูกไหมครับ ก็ย้ายมาปั๊บปั๊บปั๊บก็จับเนี่ยลบกัน หรือวิธีคิดเลขก็ อันนี้มองเป็น300กว่าๆกับ1,800ก็200นิด2,000นิดนิด2,000นิดนิดลบ700กว่าๆก็เหลือ1,400ถูกไหม กะช่วงได้ เพราะว่าช้อยห่างมาก อย่าไปคิดเลขตรงๆนะครับ เสียเวลา ข้อ32 2p orbital ข้อใดถูกต้อง ข้อนี้เป็นข้อสอบหลอกที่ดีเลยนะ เธอดูนะ หลักการเขาคือต้องเรียงเดี่ยวให้เต็มก่อนใช่ไหม ก็ต้องเรียงเดี่ยวก่อน ก็นี่ก็ได้ อันนี้ได้ไหม ได้ ก็เรียงเดี่ยวก่อนนี่ px py pz จำเป็นไหมต้องใส่ px กับ py pz ใส่ไม่ได้ ไปใส่ pz ก่อนก็ได้ เพราะอิเล็กตรอนมันก็เคลื่อนที่ได้รอบๆถูกไหมครับ อย่างนี้ได้ไหม ได้ เพราะว่า กฎก็คือห้ามเรียงคู่ก่อนเรียงเดี่ยวเต็ม แล้วในออร์บิทัลเดียวกันต้องหันหัวคนละข้าง แต่อันนี้อยู่คนละออร์บิทัล หันหัวคนละข้างก็ ไม่เป็นไรนี่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนคอควายงองูเหมือนกันงั้นทุกข้อถูกหมดเลย คือไม่มีอะไรขัดกับหลัก อันนี้ขัดคือต้องมีคู่ก่อนเรียงเดี่ยวเต็ม แล้วอยู่ในช่องเดียวกันดันหันหัวเหมือนกันอย่างเงี้ยผิด แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีผิดเลยได้หมด นะครับ ตอนนั้นมันจะพี่สอนพี่เปรียบเทียบว่าเหมือนเรามีห้องพัก แล้วเราก็ให้คนเข้าไปอยู่อ่ะ คือจำเป็นต้องอยู่ห้องซ้ายสุดก่อนไหม อยู่สองห้องนี้ก็ได้อันนี้เว้นว่าง หรืออันนี้เอาหัวหันไปทางทิศเหนือ อีกห้องนึงเอาหัวหันไปทางทิศใต้ ก็ในห้องนอนเราจะยังไงก็ได้ แต่ในห้องเดียวกันต้องหันคนละทาง นึกออกใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็หลักการง่ายๆตรงนี้ ถัดมา ข้อ33ข้อใดกล่าวถูกต้อง มิลลิแกนนะครับ ประจุเนี่ย อาศัยสมดุลแรงไฟฟ้ากับแรงอะไรครับ แรงโน้มถ่วงถูกไหม ผิดไป ทฤษฎีอะตอมดอลตันไม่ได้กล่าวถึงอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเลยถูกไป เปลวไฟจากการเผาธาตุจะมีสีต่างกันเนื่องจากความแตกต่างของนิวเคลียส ผิดนะครับ ต้องความแตกต่างของ อิเล็กตรอนถูกไหมระดับพลังงานอิเล็กตรอนมันต่างกัน ข้องงการทดลองยิงอนุภาคแอลฟาผ่านแผ่นทองคำบางๆ พิสูจน์ได้ว่าอะตอมประกอบด้วยที่ว่างถูกไหมครับ เพราะมันทะลุไปเกือบ 100% อันที่พิสูจน์ว่าประกอบด้วยอิเล็กตรอนคือหลอดรังสีแคโทดถูกไหมครับ มันเอามาทำให้เราสับสน ตอบข้อขอไข่เท่านั้น ถัดมาข้อ34ข้อใดเรียงลำดับถูกต้องอันดับแรกเลยต้องมีการกระตุ้นก่อนถูกไหมครับอะตอมถูกกระตุ้นด้วยพลังงานจากเปลวไฟหรือใช้ศักย์ไฟฟ้าก็ได้ต้องมาจากขอไข่ก่อนเลยอันดับหนึ่งพอกระตุ้นเสร็จปั๊บพลังงานที่ใส่เข้ามามันก็จะถูกอิเล็กตรอนดูดกลืนทำให้อิเล็กตรอนมีพลังงานสูงขึ้น พอมันมีพลังงานสูงขึ้นมันก็อยู่ชั้นล่างไม่ได้แล้วมันต้องเคลื่อนตัวไปอยู่ชั้นบน พอมันอยู่ชั้นบนปั๊บมันลงกลับมาอยู่ชั้นล่างงั้นต้องเป็นขอไข่งองูคอควาย กอไก่ต้องตอบข้อ4ถูกไหมครับ พอเห็นภาพเนาะ ถัดมาข้อ35ข้อสุดท้าย สังเกตข้อนี้อ่านดีๆนะครับ จากแผนภาพเนี้ย นี่คือ n เท่ากับ2นะ เราไม่ได้ว่าสภาวะพื้นสภาวะพื้นคือ n เท่ากับ1งั้นข้อ1เนี่ยถ้าอิเล็กตรอนในสภาวะพื้นได้รับพลังงาน 4.8 4.8 ตรงกับเทอมนี้ถูกไหมเส้นซ้ายสุดมันจะไปอยู่ที่พลังงานที่6ถ้าดูเนียนๆดูแบบไม่ละเอียดนะ เออว่ะน่าจะได้ ผิดตรงคำว่าพื้นต้องสภาวะที่ n เท่ากับ2ถูกไหมครับ เพราะพื้นคือ n เท่ากับ1งั้นข้อ1ผิดละ อิเล็กตรอนที่ระดับพลังงาน n เท่ากับ4 n เท่ากับ4อยู่นี่คายพลังงานออกมา9คูณ10กำลังลบ20ตรงนี้เราเปลี่ยนทศนิยมเป็น 0.9 คูณ10กำลังลบ19เพื่อให้ตรงกับหน่วยเนี้ย จะมาอยู่ที่ n เท่ากับ3เธอดู n 4มา n 3มันต่างกันเท่าไหร่ครับจับลบกัน เท่ากันพอดีงั้นข้อนี้ถูก ถูกไหมครับแล้วเขาใช้คำว่าคายด้วยก็ถูก ถ้าใช้คำว่าดูดผิดนะสังเกตดีๆ อิเล็กตรอนดูดกลืนขึ้นสีเขียวเพื่อเคลื่อนขึ้นไปได้2ระดับคือ2ระดับไหนล่ะ2ไป4หรือ3ไป5หรือ4ไป6แต่ละ2ระดับมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมงั้นเราบอกไม่ได้ว่าต้องใช้สีไหนเราต้องบอกด้วยว่า จากชั้นไหนไปชั้นไหนมันจะได้รู้ช่วงพลังงานที่แท้จริงผิดตรงนี้ ข้อ4อิเล็กตรอนจะคายคลื่นแสงสีเหลืองเมื่อเคลื่อนที่จาก N6 มา N4 เธอลองจับลบกันนะ N6 มา N4 2เส้นลบกันจะได้ประมาณ 4.8 ลบ 3.9 จะเหลือประมาณ 0.9 คูณ 10กำลังลบ19ก็คือ9คูณ 10กำลังลบ20ใช่ไหม20ใช่ไหมครับ9คูณ 10กำลังลบ20เนี่ย E เท่ากับ hc ส่วน lambda lambda เท่ากับ hc ส่วน e เธอก็เอาตรงนี้มาหาร hc hc คือ20คูณ10กำลังลบ26หาร9คูณ10กำลังลบ20หารออกมาปั๊บมันจะได้1ได้ 2.2 คูณ 10กำลังลบ ได้ลบ6ซึ่งมันก็คือ 2,200 นาโนเมตรมันตกในช่วง IR ถูกไหม ใช่ไหมครับมันไม่ใช่แสงสีเหลืองซะหน่อยข้อนี้ก็เลยผิด โอเคเนาะ ถัดมา มันก็จะเป็นเรื่องตารางธาตุแล้ว เฮ้ยจดทันเปล่า